เขมร ตั้งชื่อประเทศไทยว่า Thief Land Thief แปลว่าขโมย เพราะฉะนั้น Thief Land แปลว่าประเทศแห่งการขโมย เขมรบอกว่าประเทศไทยเนี่ยขโมยทุกอย่างไปจากเขมร ดินแดนประเทศไทยในปัจจุบันนี้ ปราสาทราชมณเฑียรทุกอย่าง แม้แต่วัดพระแก้ว ขโมยไปจากเขมร มวยไทยก็ขโมยไป ขโมยทุกอย่างศิลปะวัฒนธรรมการร่ายรำ ประเพณีต่างๆขโมยไปหมด รวมไปถึงส้มตำขนมจีนและปลาเผา Thief Land ขโมยไปจากเขมร เขาบอกอย่างนั้น <laughs> ท่านรู้ไหมว่าเบื้องหลัง การใช้กลยุทธ์แบบนี้มันคืออะไร นั่นคือ เมื่อเคลมอย่างนี้ที่เราเรียกเขาว่า Claimbodia เนี่ยเป็นคำที่สุภาพมากเลยนะ Claimbodia เป็นคำสุภาพมากแต่ว่าไอ้ Thief Land เนี่ยมันรุนแรงสุดขีด ถ้าเป็นคนธรรมดานี่ ชกปากแตกไปแล้ว นะ เอาละย้อนกลับมา เขาบอกว่า Thief Land ขโมยทุกอย่างของเขาไปเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อที่ต่อไปนี้ เขาทำอะไรเลียนแบบไทย ละเมิดลิขสิทธิ์ละเมิดสิทธิบัตร การโฆษณาการท่องเที่ยวภาพยนตร์ นวนิยายแม้แต่สุนทรภู่เนี่ยเขาก็บอกว่า ขโมยมาจากเขมรนะเรื่องพระอภัยมณีเรื่องอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยขโมยมาหมด เพราะนั้นเขากลับมาเลียนแบบไทยทุกอย่างทุกประการ โดยไม่ต้องเสียค่าลิขสิทธิ์ไม่เสียสิทธิบัตร และอันนี้มันคืออะไร มันคือนโยบายทางเศรษฐกิจของรัฐบาลเขมร โดยที่ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยตอนนี้ไปไกลแล้วอเมริกาญี่ปุ่น จีนเนี่ย <laughs> อินเดียด้วยเขาบอกว่าเอาไปจากเขมรทั้งนั้นเพราะนั้นต่อไปนี้เขาจะลอกเลียนแบบทุกสิ่งทุกอย่างทั่วโลก โดยไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ไม่ต้องจ่ายค่าสิทธิบัตร ไม่มีความอายอีกแล้วเพราะทุกอย่างคุณขโมยไปจากฉัน เพื่อ เร่งความเจริญของเขมรให้ทัน นานาอารยประเทศ นั่นคือวิธีการของเขมร ร้ายกาจถึงขนาดนี้ แล้วคุณคิดว่าเขาเป็นทาสอย่างนั้นเหรอเขาเป็นเชื้อชาติคนทาสอย่าไปว่าเขาอย่างนั้น พวกทาสมันจะคิดยังไงได้แบบนี้ นะ ถ้าเป็นทาสมันจะคิดยังไงได้แบบนี้เพราะนั้นเขาอาจจะบอกว่าฉันไม่ใช่ทาสหรอกเพราะฉันโอ้ฉลาดล้ำฉลาดกว่าใครในโลกนี้ เขมร <laughs> Claimbodia <laughs> ตัวตลกของโลก <laughs>